ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพาไปชมพื้นที่นะครับ เป็นที่แปลงเล็ก นะครับโฉนดคุดแดงนส4จนะครับโฉนด2ใบนะครับ ใบที่1นะครับ1ไร่1งาน75ตารางวานะครับ ใบที่2นะครับ1งาน68ตารางวานะครับ รวมแล้วได้1ไร่3งาน43ตารางวานะครับ อยู่ในโซนสี่แยกกบินนี้เลยนะครับ เราจะเข้าจากถนนเส้นนี้ เข้าไปเพียงแค่700เมตรเท่านั้นเองนะครับ ด้าน ตรงไปเนี่ยนะครับจะไปที่จังหวัดนครนายก ไปที่จังหวัดปราจีนบุรีนครนายกนะครับ แต่ถ้าไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ไปด้านหลัง นะครับ ไปด้านหลังของบัตรเนี่ยนะครับ ก็จะไปที่ สระแก้วนะครับ ไปสระแก้วไปที่ตลาดโรงเกลือที่มองเห็นป้ายตรงนั้นนะครับ เป็นโลตัสนะครับนะ ที่ดินแปลงนี้เข้าออกได้2ทางนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาไปชมนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเข้าอีกด้านหนึ่ง นะครับ จะพาเข้าอีกด้าน ตรงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ตำบลเมืองเก่านะครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ตำบลกบินเมืองเก่านะครับ จะอยู่จากสี่แยกกบินตรงนี้นะครับ เราเข้าไปแค่700เมตรนะครับ ก็ถึงที่เลยนะครับ ตรงนี้นะครับสี่แยกกบินบุรีเนี่ยจะมี ทุกอย่างเลยนะครับ อยู่ในโซนนี้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น โรงแรมนะครับเนี่ยนะครับ ตึกของท่านบรรหารนะครับ แล้วก็ ตรงด้านหน้าของบัตรนะครับ จะเป็นสี่แยกไฟแดงนะครับเขาเรียกสี่แยกกบินบุรีนะครับ ตรงด้านหน้านี้เลยนะครับ เราจะเลี้ยวเข้าไปนะครับ เลี้ยวเข้าไป ที่ดินจะห่างสี่แยกตรงเนี้ยเข้าไปเพียงแค่700เมตรเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้มีข้อเสียอยู่แค่นิดเดียวนะครับ ก็คือ ตรงเนี้ย ทางที่อยู่ตรงหน้าแปลงจะแคบนิดนึงนะครับ นี่นะครับสี่แยกนะครับ เราก็จะเลี้ยว เข้าไปนะครับ ซอยวัดบ้านไผ่นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ เราจะเข้าไปซอยนี้เลย นะครับ วิ่งเข้าไปแค่700เมตรเองนะครับ ไม่ไกลนะครับ700เมตรก็ถึงที่ที่ต้องการจะขาย นะครับ เราจะขายนะครับ เกือบเท่าราคาประเมินเลยนะครับ เพราะว่าทางคุณพี่เจ้าของเนี่ยอยากไปอยู่กับแฟนที่ชลบุรีนะครับ ก็เลยต้องการที่จะขาย ที่ตรงนี้เป็นที่มรดกนะครับ อยากไปอยู่กับแฟนนะครับ ก็เลย ขายกันในราคา ถูกๆกันเลยนะครับ ถือว่าถูกนะครับในโซนนี้ที่ดินแปลงเนี้ย ราคาประเมินนะครับ 1,780,000นะครับ 1,780,300 กว่าบาทเนี่ยแหละครับ ประมาณนั้น นะครับ แต่คุณพี่ตั้งราคาไว้นะครับ 2.2 ล้านนะครับ ก็คือ2ราคายกแปลง 2,200,000 ต่อรองได้ นะครับ ที่ดินในโซนนี้นะครับ รอบข้าง ปกตินี่ราคา100 ตารางวาก็เป็นล้านแล้วนะครับโซนเนี้ย แต่คุณพี่เขาอยากขายจริงๆนะครับ ก็เลย ให้บัตรมาช่วยรีวิว1รอบนะครับ วิ่งเข้ามานะครับจากสี่แยกกบินทร์บุรีเพียงแค่700 เมตรเท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับเราเลี้ยวซ้ายด้านหน้านี้ก็ถึงแปลงแล้วนะครับ นี่นะครับ โซนนี้จะมีโรงเรียนมหาลัยนะครับ ห้องเช่าห้องแถวเต็มไปหมดเลยนะครับ อยู่ใน ตรงสี่แยกเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ในระหว่าง700 เมตรที่บัตรขี่รถมาเรื่อยๆนะครับ ก็ จะให้ชมสภาพด้านข้างซ้ายขวานะครับ เนี่ย พอเลยร้านส่งตรงนี้ไปนะครับ ก็จะเลี้ยวซ้าย ก็ถึงที่เลยนะครับ ที่จะอยู่ด้านขวามือนะครับ นี่นะครับ ทางเส้นนี้ก็กว้างนะครับ แต่ว่าเส้นที่อยู่หน้าแปลงจะแคบนิดนึงนะครับ เป็นถนน คอนกรีตนะครับ นี่มีแต่บ้านเช่ามีแต่อะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ระหว่าง700 เมตรเนี่ยนะครับ ที่เข้ามานะครับ ก็นี่เราจะเลี้ยวซ้ายด้านหน้าตรงนี้ หน้าแปลงของเราก็มีโครงการบ้านเดี่ยวขึ้นด้วยนะครับ ตั้งอยู่ตำบลเมืองเก่านะครับอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ นี่นะครับเราจะเลี้ยว ซ้ายเข้าไปนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปก็จะถึงแปลงเลยนะครับ นี่นะครับ เราจะเลี้ยวเข้ามาซอยนี้นะครับ ตรงนี้ห่างโลตัสแค่ 700-800 เมตรเท่านั้นเองนะครับโลตัสกบินทร์บุรีแล้วก็ห่างบกส.นะครับบกส.กบินทร์บุรีเนี่ยประมาณ1 กิโลนะครับ สี่แยกกบินทร์บุรีรวมๆแล้วก็ 700-800 เมตรเท่านั้นเองนะครับ อยู่ไม่ไกลเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจนะครับ นี่นะครับ ทางเส้นนี้ก็รถวิ่งสวนกันได้นะครับ แต่ก็ต้องชะลอนิดนึง ที่ดินที่ต้องการจะขายเนี่ยนะครับ อยู่ตรง หน้าบ้านเดี่ยวหลังนี้เลยนะครับ มีโครงการบ้าน นะครับ เดี๋ยวบัตรขออนุญาตจอดรถแล้วพาเดินชมด้านล่างเลยนะครับ นี่นะครับตรงนี้เลย ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับ หลักเขตตั้งแต่ แนวรั้วเนี่ยนะครับ ยาวไปนู่นนะครับ1 ไร่1 ไร่ 3 งาน นะครับ กับอีก1 ไร่ 3 งานกับอีก43 ตารางวานะครับ นี่นะครับอยู่ตรงหน้าบ้านหลัง ที่กำลังทำเป็นบ้านเดี่ยวเลยนะครับ เดี๋ยวบัตรขออนุญาตพา ชมด้านล่างนะครับ นี่นะครับ บัตรลงมาด้านล่างแล้วนะครับ บัตรเลี้ยวเข้ามานิดนึงนะครับ ตรงหน้าที่มองเห็นหลังคาสีฟ้าๆตรงนั้นนะครับ เป็นสี่แยก นะครับ นี่เลย ที่ต้องการจะขายก็คือแปลงนี้นะครับ ตั้งแต่ติดแนวรั้วของ น้องเนี่ยนะครับ แล้วก็ยาวไป ตามถนนนะครับ หน้ากว้างประมาณ 40 เมตร นะครับ แล้วก็ลึกเข้าไปเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะให้ชม นี่เลยนะครับ ตรงข้ามกันก็เป็นโครงการบ้านเดี่ยวนะครับ ที่ดินตรงนี้อยู่ในโซน สี่แยกกบินทร์บุรีนะครับ นี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งแปลงที่สวยมากเลย นี่นะครับ หลักเขตก็มาถึงตรงนี้ หน้ากว้าง 40 เมตรนะครับ แล้วก็ ลึกยาวเข้าไป นี่นะครับก็คือแปลงนี้นะครับ ที่นะครับจะต่ำกว่าถนนประมาณสัก 60-70 เซนนะครับ แล้วก็ลึกเข้าไปติดกับเพื่อนบ้านทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ย แล้วตรงนี้ก็ไปถึงหลักนะครับ แล้วก็ตัดออกมานะครับ เดี๋ยวชมรูปแปลงนิดนึงนะครับ นี่นะครับ รูปแปลงจะเป็นอย่างนี้ ก็คือแปลงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้เป็นสี่แยกกบินทร์บุรีนะครับสี่แยกกบินทร์บุรี นะครับ บัตรวิ่งรถมาแล้วก็มายูเทิร์น นะครับ แล้วก็วิ่งเลียบซ้ายเข้ามานะครับ จากตรงนี้เข้ามานะครับ มาถึงแปลงเนี่ย700 เมตร นะครับ รูปแปลงเป็นแบบนี้เลย นะครับ รูปแปลงเป็นแบบนี้ นี่นะครับ หน้ากว้าง40 เมตร แล้วก็ลึกเข้ามานะครับ หน้ากว้าง40ก็ลึกเข้าไป ตามส่วนนะครับ นี่นะครับ นี่เลยนะครับ รูปแปลงอย่างนี้ เข้าออกได้2ทางนะครับ ตรงนี้เป็น ตลาดโรงเกลือนะครับ ตลาดโรงเกลือเขาเรียกตลาดโรงเกลือนะครับ พอเราวิ่งออกมาก็ออกมาตรงนี้ก็มาเลี้ยวออกถนน หลวงชนบท นะครับ ก็โลตัสจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่น่าสนใจนะครับ ขายกัน แทบจะเท่าราคาประเมินเลยนะครับ ราคาประเมิน 1,780,000นะครับ แต่อันนี้ขาย 2,200,000 บาท ราคาต่อรองได้นะครับ กับเจ้าของ นะครับ ต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ คุณท่านใดที่มองหาที่ ทำเป็นบ้านจัดสรรเนี่ยนะครับ ริมแปลงก็จะตีร่องน้ำไว้เล็กๆไว้นะครับ แต่ตรงนั้นก็ เกือบเสมอถนนเลยนะครับ แต่ก็จะต่ำกว่าถนนอยู่ไม่เยอะนะครับ ต่ำกว่าถนนอยู่ประมาณสัก 40-50 เซน นะครับ ประมาณสัก 70 เซนนะครับ ด้านนี้ก็ไปชนกับแนวรั้วของเพื่อนนะครับ ก็คือเนี่ย ด้านหลังก็ไปติดกับเพื่อนบ้านนู้นเลยนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ออกมาอีก130 กว่าตารางวานะครับ รวมทั้งหมดก็1 ไร่ 3 งาน 43 ตารางวานะครับ1 ไร่ 3 งาน 43 ตารางวา ขาย 2,200,000 บาท ห่างโลตัสแค่ 700-800 เมตรนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ถ้าท่านเดินทางมา จาก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ146 กิโล สนามบินสุวรรณภูมินะครับ135 กิโลเท่านั้น แล้วก็ถ้าท่านเดินทางมาถ้าเปรียบเทียบจาก ชลบุรี123 กิโลนะครับ ฉะเชิงเทรา96 กิโลเท่านั้นเอง นะครับคุณท่านใดที่มองหาที่ทำเป็นบ้านจัดสรร ห้องเช่า นะครับห้องเช่าห้องแถว ตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ รอบข้างเนี่ยนะครับเนื้อที่100 ตารางวาก็ 7-8 แสน นะครับบางแปลงเนี่ยเป็นล้านนะครับแค่100 ตารางวานะครับ โซนนี้ไร่หนึ่งก็อยู่ประมาณเกือบ3 ล้านนะครับ2 ล้านกว่า1.8 ล้าน 1.9 ล้านแล้วนะครับบางแปลงนะครับ แต่ตรงนี้เราขายเนื้อที่เกือบ2 ไร่นะครับเหลือขาดนิดหน่อย นะครับขาย2.2 ล้านเนี่ยนะครับราคาต่อรองได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าจับจองไว้นะครับราคาประเมินก็เกือบ2 ล้านแล้วนะครับ 1,780,000 กว่าบาทแล้วนะครับราคาประเมิน นะครับ คุณพี่เขาต้องการขายจริงๆนะครับก็เลยตั้งราคาไว้ ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับน่าจับจองไว้นะครับ โฉนดคุดแดงเนาะส4จอนะครับโฉนดพร้อมโอนนะครับ ห่างสี่แยกกบินทร์บุรี เนี่ยนะครับรถวิ่งมองได้ยินเสียงอยู่เนี่ยครับใกล้ๆเนี่ยนะครับ เข้าจากสี่แยกมา700 เมตรเท่านั้นเอง นะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับมีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับให้สุขภาพแข็งแรง มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรือง ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับบัตรก็ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกัน สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบที่นะครับ 1 ไร่ 3 งาน 43 ตารางวา ขายยกแปลงนะครับ 2.2 ล้านบาทนะครับ ก็คือ2,200,000 บาทนะครับ ต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงเลยทีเดียวนะครับ วันนี้บัตรขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์ ถูกใจก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ